ตอนนี้เหมาะกับคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ และเริ่มรู้สึกว่า ไม่ใช่ทุกคนบนโลกนี้ควรได้รับพลังและเวลาจากเราเท่ากัน ถ้าวันนี้คุณเริ่มเหนื่อยกับการอธิบาย เหนื่อยกับการหวังดี เหนื่อยกับการพยายามเข้าใจคนที่ไม่เคยพยายามเข้าใจตัวเอง ตอนนี้ไม่ได้ทำให้คุณเย็นชา แต่จะทำให้คุณเลือกเป็น บทนำ ความจริงที่คนโตพอจะเข้าใจ ตอนเราเด็ก เรามักเชื่อว่า ถ้าเราดีพอ ถ้าเราจริงใจพอ ทุกคนจะเข้าใจเรา แต่พอชีวิตเดินมาไกลขึ้น เราเริ่มเห็นว่า ความเข้าใจไม่ได้ขึ้นกับความตั้งใจ แต่มันขึ้นกับระดับของคน ไม่ใช่ระดับฐานะ ไม่ใช่ระดับการศึกษา แต่คือ ระดับการเปิดรับความจริง ดอกบัวสี่เหล่า ไม่ใช่เรื่องศาสนาอย่างเดียว หลายคนเคยได้ยินเรื่องดอกบัวสี่เหล่า แต่เข้าใจมันในฐานะธรรมะ วันนี้ผมอยากชวนคุณมองมันในฐานะ แผนที่ของมนุษย์ แผนที่ที่บอกว่าทำไมบางคนพูดอะไรไปก็ไม่เข้าใจ ทำไมบางคนยังไม่ทันพูดก็เข้าใจแล้ว ดอกบัวสี่เหล่า คืออะไร ถ้าพูดแบบให้เข้าใจง่ายเลย มันคือการแบ่งมนุษย์ออกเป็น4ประเภท ตามระดับของการมองเห็นความจริง ไม่ใช่ดีเลว ไม่ใช่สูงต่ำ แต่คือเห็นไม่เท่ากัน ทำไมการเข้าใจเรื่องนี้ถึงเปลี่ยนชีวิตคนได้ เพราะปัญหาหลักของคนที่โตขึ้น ไม่ใช่การเจอคนไม่ดี แต่คือการให้พลังผิดคน คุณไม่ได้พังเพราะคุณอ่อนแอ คุณพังเพราะคุณพยายามใช้ภาษาเดียวกับคนทุกระดับ ก่อนเข้า4ประเภท ขอวางหลักคิดหนึ่งอย่าง คนแต่ละประเภทไม่ได้แย่ เขาแค่อยู่คนละจุด และหน้าที่ของคุณไม่ใช่ลากเขามา แต่คือ รู้ว่าใครควรคุยแค่ไหน ดอกบัวจมโคลน คนที่ยังไม่พร้อมรับความจริง นี่คือคนประเภทแรกที่คุณต้องเจอแน่นอนในชีวิต เขาไม่ใช่คนเลว ไม่ใช่คนโง่ แต่เขายังไม่เห็น คนแบบนี้เป็นยังไง อธิบายไป เขาจะหาข้อแก้ตัว เตือนไป เขาจะโทษคนอื่น หวังดีไป เขาจะมองว่าคุณดูถูก ไม่ใช่เพราะคุณพูดไม่ดี แต่เพราะความจริงยังไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากเห็น จุดสังเกตสำคัญมาก คนกลุ่มนี้มักพูดว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คนอื่นก็เป็นเหมือนกัน โลกมันเป็นแบบนี้ ประโยคเหล่านี้ไม่ใช่เหตุผล แต่คือกำแพง ทำไมคุณไม่ควรพยายามดึงคนกลุ่มนี้ เพราะการพยายามจะทำให้คุณ หมดแรง หมดศรัทธา เริ่มสงสัยตัวเอง ทั้งที่ความจริงคือ คุณไม่ได้ผิด คุณแค่พูดกับคนที่ยังไม่พร้อมฟัง บทเรียนจากคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้สอนให้คุณรู้ว่า ความหวังดีที่ไปผิดที่จะกลายเป็นภาระ และการถอยออกมาไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่มันคือการรักษาพลังชีวิตของตัวเอง ถามตัวเองเบาๆ มีใครในชีวิตคุณไหม ที่คุณอธิบายซ้ำจนเหนื่อย มีใครไหม ที่คุณหวังดีแต่รู้สึกแย่ทุกครั้ง ถ้ามี เขาอาจไม่ใช่คนไม่ดี เขาแค่เป็นดอกบัวที่จมโคลนอยู่ ดอกบัวใต้น้ำ คนที่เริ่มรู้แต่ยังไม่กล้าเปลี่ยน นี่คือคนที่อันตรายกว่า ไม่ใช่เพราะเขาเลว แต่เพราะเขาทำให้คุณหวัง คนแบบนี้เป็นยังไง เขาฟังคุณ เขาพยักหน้า เขาเข้าใจ แต่เขาไม่ขยับ เขารู้ว่าอะไรควรทำ แต่ไม่ทำ เขารู้ว่าอะไรผิด แต่ยังเลือกมัน ทำไมคนกลุ่มนี้ถึงดูน่าเสียดาย เพราะเขาเข้าใจแล้ว แต่ยังกลัวการสูญเสีย กลัวเสียหน้า กลัวเสียความสบาย กลัวต้องเริ่มใหม่ กับดักของคนกลุ่มนี้ เขาจะทำให้คุณอยากช่วย อยากดึง อยากอยู่ข้างๆ แต่ความจริงคือ คุณช่วยได้แค่จนถึงจุดหนึ่ง หลังจากนั้น การอยู่ต่อจะกลายเป็นการแบก บทเรียนจากคนกลุ่มนี้ คุณไม่สามารถเดินแทนใครได้ และความเข้าใจที่ไม่ลงมือทำก็ยังไม่ใช่ความเข้าใจจริง ดอกบัวปริ่มน้ำ คนที่พร้อมถ้าได้จังหวะ นี่คือคนที่ควรได้รับพลังของคุณ ไม่ใช่ทั้งหมด แต่พอสมควร คนแบบนี้เป็นยังไง เขาฟัง แล้วเอาไปคิด เขาถาม ไม่ใช่เถียง เขาพลาด แล้วยอมรับ คนกลุ่มนี้ไม่ต้องสอนมาก แค่ชี้ให้เห็น ทำไมคนกลุ่มนี้สำคัญกับชีวิตคุณ เพราะการอยู่กับเขาจะไม่ดูดพลัง แต่จะแลกเปลี่ยนพลัง คุณเหนื่อย แต่ไม่หมด สิ่งที่ควรทำกับคนกลุ่มนี้ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องดัน ไม่ต้องลาก แค่อยู่ ดู และจริงใจ ดอกบัวพ้นน้ำ คนที่เข้าใจเองโดยไม่ต้องพูดมาก นี่คือคนที่คุณจะเจอไม่กี่คนในชีวิต และเมื่อเจอ คุณจะรู้สึกว่า ไม่ต้องอธิบาย คนแบบนี้เป็นยังไง คุณพูดนิดเดียว เขาเข้าใจ บางครั้ง แค่คุณนิ่ง เขาก็รู้ คนกลุ่มนี้ไม่ต้องการคุณเพื่อสอน แต่ต้องการเพื่อเดินไปพร้อมกัน บทเรียนจากคนกลุ่มนี้ เขาจะสอนคุณว่า การเข้าใจไม่จำเป็นต้องดัง และปัญญาไม่จำเป็นต้องอธิบาย
Part ที่ 2 การให้พลังผิดคนคือเหตุผลที่คนดีเหนื่อย ถ้าคุณฟัง part แรกแล้ว แล้วรู้สึกว่า นี่มันชีวิตฉันเลย ผมอยากบอกคุณตรงนี้ก่อนว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้แพ้ และคุณไม่ได้มองโลกแคบ คุณแค่ให้พลังมากเกินไปกับคนที่ยังไม่พร้อมรับมัน ปัญหาของคนที่เติบโตขึ้น ไม่ใช่การเจอคนไม่ดี แต่คือการยังใช้มาตรฐานเดิมกับทุกคน ตอนเรายังเด็ก เรามักเชื่อว่า ถ้าเราหวังดี โลกจะหวังดีกลับ แต่เมื่อประสบการณ์เพิ่มขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่า ความหวังดีถ้าไม่เลือกที่ลง จะทำให้เราหมดแรงเร็วมาก การเลือกคนไม่ใช่การดูถูกใคร นี่คือจุดที่หลายคนสับสน การให้พลังไม่ใช่การตัดสินว่าใครดีหรือไม่ดี แต่มันคือการยอมรับว่า คนแต่ละคนรับได้ไม่เท่ากัน เหมือนน้ำไม่ได้ผิด แต่ถ้าเทลงบนดินแข็ง มันก็ซึมไม่ได้ คนส่วนใหญ่เหนื่อย เพราะยังเชื่อว่าทุกคนควรได้รับความเข้าใจเท่ากัน ความจริงคือ ไม่ใช่ทุกคนอยู่ในจุดเดียวกันของชีวิต และการพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจเรา คือการเอาพลังไปเผาทิ้งทีละนิด มาดูให้ชัดอีกครั้ง ว่าควรให้พลังกับใครแค่ไหน ดอกบัวจมโคลน ให้พลังเท่ากับศูนย์ นี่คือสิ่งที่พูดยาก แต่จำเป็นต้องพูด กับคนกลุ่มนี้ การอธิบายคือการทำร้ายตัวเอง ไม่ว่าคุณจะใช้คำดีแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะหวังดีแค่ไหน สุดท้าย คุณจะเป็นคนผิดเสมอ สิ่งที่ควรทำคือ ไม่ใช่การตัดขาดด้วยความโกรธ แต่คือการถอยออกด้วยความเข้าใจ คุณไม่ต้องสอน คุณไม่ต้องเถียง คุณไม่ต้องพิสูจน์ แค่ไม่ส่งพลังเพิ่ม สิ่งที่ควรจำคือ ถ้าทุกครั้งที่คุย คุณรู้สึก เหนื่อย หนัก ต้องอธิบายซ้ำ ต้องปกป้องเจตนาของตัวเอง นั่นคือสัญญาณชัดมากว่า คุณกำลังอยู่ผิดที่ ดอกบัวใต้น้ำ ให้พลังเท่ากับจำกัดเวลา คนกลุ่มนี้ไม่ใช่คนที่คุณควรตัด แต่ก็ไม่ใช่คนที่คุณควรทุ่ม เขาฟัง เขาเข้าใจ แต่เขายังไม่เลือก กับดักที่อันตราย คนกลุ่มนี้ทำให้คุณเผลอหวัง คุณจะคิดว่าอีกนิดเดียว เขาน่าจะเปลี่ยนได้ แต่ความจริงคือ การเปลี่ยนต้องมาจากแรงของเขาเอง
สิ่งที่ควรทำคือ ฟังได้ คุยได้ อยู่ได้ แต่ไม่แบก ไม่ดัน ไม่เร่ง ให้เขาเห็นจากการใช้ชีวิตของคุณ ไม่ใช่จากคำอธิบาย ดอกบัวปริ่มน้ำ ให้พลังเท่ากับแลกเปลี่ยน นี่คือกลุ่มที่คุณควรอยู่ใกล้ ไม่ใช่เพราะเขาดีกว่า แต่เพราะเขาพร้อมเติบโต คนกลุ่มนี้ให้ความรู้สึกยังไง คุยแล้วไม่เหนื่อย ถกแล้วไม่ต้องป้องกัน ต่างกันได้ โดยไม่ต้องชนะ คุณอาจไม่เห็นด้วย แต่คุณรู้สึกปลอดภัย สิ่งที่ควรทำคือ แชร์ แลก ซื่อสัตย์ คุณไม่ต้องเป็นครู คุณเป็นแค่คนจริง และนั่นเพียงพอแล้ว ดอกบัวพ้นน้ำ ให้พลัง เท่ากับอยู่เฉยๆก็พอ นี่คือคนที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องจัดการ ความสัมพันธ์แบบนี้หายากมาก คุณอาจไม่ต้องคุยบ่อย ไม่ต้องเจอกันถี่ แต่ทุกครั้งที่เจอ คุณรู้สึกว่าไม่ต้องเป็นใคร เป็นแค่ตัวเอง สิ่งที่คนกลุ่มนี้สอนคุณคือ เขาจะทำให้คุณเลิกพยายาม เลิกฝืน เลิกอธิบาย และเริ่มอยู่กับความจริงมากขึ้น ความจริงที่อาจกระทบใจนิดหนึ่ง คนที่เหนื่อยที่สุดมักไม่ใช่คนที่ให้พลังน้อย แต่คือคนที่ให้พลังผิดที่นานเกินไป ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าอยากถอยจากบางคน นั่นไม่ได้แปลว่า คุณใจร้าย แต่มันแปลว่า คุณเริ่มเคารพพลังชีวิตของตัวเอง
PART 3 การปล่อยบางคนออกจากใจ ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการเติบโต มีช่วงหนึ่งในชีวิตที่คนส่วนใหญ่เริ่มรู้สึกผิดโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะทำร้ายใคร แต่เพราะเริ่มอยากถอยออกมา ถอยจากการอธิบาย ถอยจากการพยายาม ถอยจากการแบก และความรู้สึกผิดนี้ทำให้หลายคนฝืนอยู่นานเกินไป ความเข้าใจผิดที่ทำให้คนดีติดกับดัก หลายคนโตมากับความเชื่อว่า ถ้าเราปล่อย แปลว่าเราไม่รัก ถ้าเราถอย แปลว่าเราเห็นแก่ตัว แต่ความจริงคือ การอยู่ต่อทั้งที่ตัวเองพัง ไม่ใช่ความเมตตา มันคือการไม่ซื่อสัตย์กับความจริงในใจตัวเอง การปล่อยไม่ใช่การผลัก ตรงนี้สำคัญมาก การปล่อยมิใช่การโกรธมิใช่การตัดมิใช่การประชด มันคือการหยุดส่งพลัง คุณอาจยังทัก ยังเจอ ยังสุภาพ แต่คุณไม่เอาหัวใจไปวางไว้ตรงนั้นอีก
ทำไมการปล่อยถึงยากนัก เพราะมันไม่ใช่การปล่อยเขา แต่มันคือการปล่อยภาพตัวเอง ภาพของคนที่ต้องเป็นที่พึ่ง ต้องเข้าใจ ต้องไม่ทิ้งใคร และการปล่อยภาพนี้เจ็บกว่าการเสียใครซะอีก คนที่คุณควรปล่อย ไม่ใช่คนที่เลวที่สุด แต่มักเป็นคนที่คุณหวังมากที่สุด คนที่คุณคิดว่า เขาน่าจะเข้าใจ คนที่คุณคิดว่า อีกนิดเดียว เขาน่าจะเปลี่ยน และความหวังนี่แหละ ที่ดูดพลังคุณทีละนิด สัญญาณชัดๆ ว่าถึงเวลาถอย ไม่ใช่เพราะเขาทำผิด แต่เพราะทุกครั้งที่คุณคุย คุณรู้สึกว่าต้องอธิบายเยอะ ต้องระวังคำพูด ต้องลดตัวเอง ต้องฝืนความรู้สึก ถ้าความสัมพันธ์ใดต้องใช้แรงตลอดเวลา นั่นไม่ใช่พื้นที่สำหรับการเติบโต ดอกบัวทั้งสี่ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดชีวิต นี่คือความจริงอีกอย่าง คนในชีวิตจะเปลี่ยนประเภทตามประสบการณ์ บางคนเคยอยู่ใกล้ แล้วค่อยๆห่าง บางคนเคยไม่เข้าใจ แล้ววันหนึ่งกลับเข้าใจ หน้าที่ของคุณไม่ใช่ดันเขา แต่คือขยับตำแหน่งตัวเอง การปล่อยคือการคืนความรับผิดชอบ เมื่อคุณปล่อย คุณกำลังบอกว่า ชีวิตคุณเป็นของคุณ ไม่ใช่ภาระของฉัน และนี่ไม่ใช่ความใจร้าย แต่มันคือการเคารพกันในระดับที่ลึกขึ้น คนที่ยังต้องโกรธเพื่อจะปล่อย ยังปล่อยไม่จริง เพราะความโกรธคือเชือกอีกเส้น การปล่อยจริงจะมาพร้อมความนิ่ง ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องพิสูจน์ แค่เงียบลงและถอยออก คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณปล่อยได้จริง เมื่อคุณคิดถึงเขาแล้วไม่รู้สึกต้องแก้ ต้องช่วย ต้องพูด เมื่อคุณนึกถึงแล้วใจไม่เหี่ยว นั่นแปลว่า คุณคืนพลังให้ตัวเองแล้ว ความว่างที่เกิดหลังการปล่อย หลายคนกลัวตรงนี้ เพราะหลังจากปล่อยจะมีช่วงหนึ่งที่ เงียบ โล่ง แล้วว่าง แต่ความว่างนี้ไม่ใช่ความสูญเสีย มันคือพื้นที่ พื้นที่สำหรับคนประเภทใหม่ บทสนทนาใหม่ และตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่
คนที่ควรอยู่ในพื้นที่นี้ ไม่จำเป็นต้องมาก แค่ คุยแล้วไม่ต้องป้องกัน ต่างกันได้ เงียบได้ จริงได้ แค่นี้ชีวิตก็เบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
PART 4 ใครควรอยู่กับคุณในช่วงชีวิตแบบนี้ เมื่อเดินมาถึงตรงนี้คำถามสำคัญอาจไม่ใช่แล้วว่า ใครอยู่ในชีวิตคุณ แต่คือ ใครควรอยู่ต่อในช่วงชีวิตแบบนี้ของคุณ เพราะคนเราไม่ได้มีพลังเท่ากันทุกช่วงเวลา และชีวิตไม่ได้ต้องการคนเท่าเดิมตลอดทาง การอยู่ไม่ใช่เรื่องระยะทาง แต่คือเรื่องพลัง บางคนอยู่ใกล้แต่ดูดพลัง บางคนอยู่ไกล แต่ทำให้คุณเป็นตัวเองได้มากขึ้น การเลือกอยู่จึงไม่เกี่ยวกับความสนิท แต่มันเกี่ยวกับความจริงที่คุณรู้สึกทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เขา คำถามง่ายๆ ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต ถ้าคุณอยากรู้ว่าควรให้ใครอยู่ต่อ ลองถามตัวเองเบาๆว่า หลังคุยกับเขา ฉันรู้สึกเบาขึ้นหรือหนักขึ้น ฉันต้องอธิบายตัวเองซ้ำๆไหม ฉันต้องลดหรือบิดความจริงในใจเพื่อรักษาความสัมพันธ์หรือเปล่า คำตอบเหล่านี้ไม่ต้องคิดนาน ร่างกายคุณรู้ก่อนสมองเสมอ การอยู่กับคนที่ใช่ ไม่จำเป็นต้องง่าย แต่จะไม่ฝืน คุณอาจถก อาจเห็นต่าง อาจไม่สบายใจบ้าง แต่คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องทิ้งตัวเองเพื่อให้อยู่ได้ นี่คือเส้นแบ่งสำคัญระหว่างความสัมพันธ์ที่พาโต กับความสัมพันธ์ที่พาเหนื่อย ดอกบัวทั้งสี่เหล่าไม่ใช่เพื่อเอาไปติดป้ายใคร ข้อนี้สำคัญมาก ดอกบัวสี่เหล่าไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณตัดสินใคร แต่มีไว้เพื่อให้คุณเลือกตัวเอง คุณไม่ต้องไปบอกใครว่าเขาเป็นประเภทไหน แค่คุณรู้ว่าตอนนี้คุณควรยืนตรงไหน บางช่วงชีวิต คุณอาจต้องอยู่คนเดียวมากขึ้น และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือช่วงที่คุณเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น ช่วงที่คุณไม่รีบอธิบาย ไม่รีบเข้ากลุ่ม ไม่รีบเติม แต่เริ่มอยู่กับสิ่งที่จริง ความโดดเดี่ยวกับความสงบต่างกันนิดเดียว ความโดดเดี่ยวคือการไม่มีใครแต่ยังต้องการ ความสงบคือการมีหรือไม่มีก็ยังอยู่ได้ และเมื่อคุณเริ่มอยู่ได้โดยไม่ต้องฝืน คนที่ควรอยู่จะค่อยๆปรากฏเอง สิ่งที่เปลี่ยนจริงๆ หลังคุณเข้าใจคนทั้ง 4 ประเภท คุณจะเริ่มไม่โกรธง่าย ไม่หวังเกิน ไม่อธิบายเกินจำเป็น ไม่ให้คำมั่นที่หัวใจไม่ไหว คุณไม่ได้เย็นชา คุณแค่ชัด โลกไม่ได้โหดขึ้น คุณแค่โตขึ้น หลายคนบอกว่า โตแล้วโลกดูใจร้าย แต่ความจริงคือ โลกเหมือนเดิม แค่คุณไม่หลอกตัวเองเหมือนเดิม สรุปทั้งเรื่องในประโยคเดียว ถ้าคุณเข้าใจคนทั้ง 4 ประเภท คุณจะไม่เสียเวลาพยายามกับทุกคน และเมื่อคุณไม่เสียเวลาแบบนั้น คุณจะมีเวลาให้ชีวิตที่ควรเติบโต ก่อนจบ ผมอยากชวนคุณมองรอบตัวอย่างซื่อสัตย์สักครั้ง ตอนนี้คนที่คุณให้พลังอยู่ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มไหน ไม่ต้องตอบให้ใคร ตอบให้ตัวเองก็พอ ถ้าคุณอยากเล่าหรืออยากแชร์มุมมอง พื้นที่คอมเมนต์ตรงนี้ปลอดภัย ขอบคุณที่ฟังจนจบ และขอบคุณที่เลือกใช้พลังชีวิตอย่างมีสติ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ